ครับ ได้ได้เดี๋ยวส่งให้ เอาเลยเหรอ ไปต่อไปต่อ อ่ะ อ้าวมาแล้ว
You're about to take the full force of a storm.
โอเค
It'll kill you. And if I die,
ก่อนเราจะได้ต้องโอเคก่อนใช่ไหม
ครับผมก็สวัสดีกันอีกหนึ่งศุกร์นะครับผม
สวัสดีครับผม อีกสุกหนึ่ง
วันนี้ก็เราจะมาอัปเดตโปรโมชั่น
อ่า
ถ้าเกิดใครอยากได้ชุด home theater ดูไลน์นี้ก็ถือว่ามาถูกทางแล้ว
ครบชุด
มารอบนี้ไม่ใช่ gadget แต่อย่างใด ไม่ใช่ลำโพงฟังเพลง
อ่า
ไม่ใช่ soundbar แต่วันนี้เรามานำเสนอโปรโมชั่น
ครับ
ของตัว Reference
Reference จับคู่กับ AVR ของ Pioneer
Pioneer ก็ต้องเรียกว่าชุดนี้เป็นมวยถูกคู่อยู่
ก็ถือว่าถูกคู่อยู่
ต้องบอกว่าแนวเสียงต่างจากสมัยก่อนอยู่นะ Pioneer ตอนนี้
ที่ test ได้เช้าก็โอเคอยู่ตั้งแต่ฟัง อ่า ซึ่งมีความกระด้างแหลมของเขาที่มันแต่ก่อนมัน
แต่ก่อนเขาจัดหยาบมาก
หยาบๆหน่อย
แต่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้ก็ละมุนละเมียดละไม
ละมุนละเมียดละไมโอเค วันนี้เราก็จะมาเสนอโปรโมชั่น Reference Series 5.1 System ครับผมกับ
ครับผม
Featuring กับ AVR Pioneer รุ่น
Pioneer รุ่น
934
934 นะ
อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาออกมาก็ได้ครับผม
โอเค <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวเพิ่งตื่นเต้นนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเรามาซูมดูใกล้ๆ 934
ก็จะเป็นรุ่น VSX 934 ของ Pioneer
นะครับผมนี่ตัวนี้เลยคุณจะเห็นนะครับผมมาดูด้านหน้ากันก่อน
คือตัวนี้ก็รองรับระบบที่ 7.2
ถอดรหัสได้ 7.2 ครับผมเจ้าตัวนี้มีระบบบลูทูธไวเลสนะครับผมเวอร์ชัน
ครับผม
4.2 เลยระบบบลูทูธนะครับผม
ครับผมสามารถเล่นบลูทูธผ่านมือถือได้
ใช่
ครับผม
รองรับระบบตั้งแต่ Dolby Atmos DTS:X แล้วก็แบบ Virtual ก็รองรับ
อือฮึ
4K นะครับผม
4K
แล้วก็ลองไปถึงแอปพลิเคชันเล่นเพลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Music Spotify
อ๋อเล่น Spotify ได้
TuneIn Tidal Deezer นะครับผมรองรับกันเยอะแยะ
ครับผม สามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้
อ่ะเชื่อมได้ Wi-Fi เราจะเห็นว่า
ครับผม จะมีช่องแลนอยู่ให้เราเสียบ
จะมีช่องแลนอยู่ใช่เสียบ
หรือเราจะใช้เป็น Wi-Fi ผ่านสัญญาณไร้สายมาก็ได้
ใช่ แล้วก็ตัวนี้ถอดรหัสเพลงแบบ Hi-Res Audio ด้วยนะครับพี่วัด
โอ้เป็น Hi-Res Audio ก็สามารถฟังเพลงผ่านชุด Reference ของเราได้เลย
ต้องบอกว่าไม่ว่าจะดูหนังไม่ว่าจะฟังเพลงเจ้าตัวนี้รองรับหมด แล้วเจ้าลำโพงของเราก็ไม่ได้เด่นทางด้านดูหนังอย่างเดียว ต้องบอกว่า
ก็สามารถฟังเพลงได้ด้วยเหมือนกัน
ฟังเพลงได้ด้วยเหมือนกัน อ่ะโอเค
ครับผม
เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะครับผมจากเจ้าตัวนี้เราก็เคยไลฟ์กันมาเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วกันแล้ว
หรือจะเป็นอาทิตย์ที่แล้ว
ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วเราที่ผิดพลาด
อาทิตย์ที่แล้วเราแป๊กไป
ผิดพลาดเราแปลกไปโอเค
เราแป๊กไป2 อาทิตย์
ตัวนี้เราเคยไลฟ์กันมาแล้วรอบนึงกับชุด reference นะ ผมก็
ครับผม
มาทวนกันทบทวนกันง่ายๆสั้นๆ กับตัว Tower ของเราจะมี 3 รุ่น
3รุ่น
เรียงตั้งแต่ซ้ายไปขวาเลย ซ้ายก็คือจะเป็นรุ่น
610F R 610F
610 รหัสตัวนี้ 610F มันมาจากไหน
ก็ R ก็6นิ้ว1ดอกครับผม
ดอก 6นิ้ว 1 ดอกนะครับผม
ครับผม F ก็คือ front for forwarding
F ก็คือ front ใช่ front for standing นะครับผมก็มาพร้อมกับตัวระบบ
for standing
Tactic Horn เหมือน กัน
Tactic horn 90 คูณ 90 องศา
แล้วพอโยกมาด้านขวาอีกนิด
ครับผม
จะเป็นตัวรหัส 620
เป็น R 620F
นะครับผม 20 ก็คือ 2 ก็คือ 2 ดอก
6นิ้ว 2ดอกง่ายๆเลยเห็นกันไป
นะครับผม ใช่ วันนี้เราต้องบอกว่าเซตที่เรามาจับนี่ก็คือมีทั้ง 3 รุ่น
ทั้ง3รุ่นเลยก็ตั้งแต่8นิ้ว6นิ้ว
ใช่ แล้วก็ 6 นิ้ว 1 ดอกตัวนี้ก็
6 นิ้ว1 ดอก
8 นิ้วตามลำดับชื่อเลยนะครับผม
R 820F
โอ้ถูกต้องนะครับผมจะบอกว่าขนาดใหญ่
ครับผมขนาด8 นิ้ว2 ดอก
6 กับ 8 นี่ขนาดต่างกันเยอะอยู่นะ
คือถ้าเอาฟังเพลงจริง8นิ้วก็ถือว่าฟังเพลงได้ดี
คือถ้าเกิดจะฟังเพลงด้วยผมมองว่าฟังเพลงอ่ะ8 นิ้วกำลังดี
ให้กำลังได้ดี 8นิ้วน่าจะทำได้ดีกว่า แต่ 6นิ้วนี่ถือว่าเอามาดูหนังกำลังค่อนข้างดีเลย
ใช่ ใช่ คือเริ่มต้นที่ 6 นิ้วอ่ะมันโอเคอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดห้องใครแบบว่าไม่ใหญ่มากก็ไม่จำเป็นต้องใช้
ใช่ครับผม
620 เราใช้ 610 ก็ได้
อ๋อครับผม
สวยงามดี ต้องบอกว่าตัวตู้แบบนี้ที่มี 1 ดอกผมเพิ่งจะเคยเห็นแบรนด์แรกที่ทำหรือเปล่า
ครับผมแต่เมื่อกี้ลองเอามาสลับเทียบกับตัว bookshelf เสียงต่างนะ เสียง 6 นิ้ว
คือไม่ใช่แบบว่า bookshelf มาใช้ก็เอ้ย
คือเสียงต่างคือการเป็น floor standing ใช่ครับผมเป็นที่ตัวตู้ด้วย
ต่างใช่ไหมอยู่เป็นที่ตัวตู้ใช่ไหมพี่วัด
แล้วก็ขนาดดอกก็มีส่วนนิดหน่อยเพราะมันต่างกันประมาณ
มีส่วนนี้หน่อยจาก 5 นิ้วกับ 6 นิ้วนะครับผม
ใช่ครับผม
แล้วก็ตัวตู้ของเขา
ตัว tower เขาจะมีมวลมากกว่าตัว bookshelf ครับ
เรารู้สึกว่าตัวนี้ก็จะมี port reflex bass อยู่ข้างหลัง แต่เจ้าตัว
ตัวนั้นไม่มี ตัว bookshelf ไม่มีครับผม
แอร์ตัวมอนิเตอร์จะไม่มีนะครับผมก็นี่คือความต่าง
แล้วก็ center
มาที่ center มี 2 รุ่นนะครับผมด้านนี้เลย
R34C กับ
กับ R52C
R ก็ซีรีส์ไอนามสกุล C ก็คือ center ก็คือเป็นนามสกุลเขาเป็น center ไป R34 ก็จะเป็น3นิ้ว4ดอก
52C ครับผมแล้ว 52C อะครับ
ทวิต 52C ก็5นิ้ว2ดอกครับผม
ก็จะเห็นว่า port ลมของตัว 34 อยู่ด้านหน้า แต่ถ้าเกิด port ลมของตัว 5 นิ้วน่าจะอยู่ด้านหลัง
แต่ปากแต่เขาจะกว้างไม่เท่ากันเนาะก็ตามขนาดของตัวตู้เขาเพื่อไม่ให้ขี้เหร่
ใช่ ตามคัน คือปากแต่ horn จะมาอยู่ตรง มันจะตามขนาดของตัวดอกวูฟเฟอร์
ครับแต่ 90 องศาเหมือนกัน 90 คูณ
ใช่ 90 องศาเหมือนกัน
90 องศาเหมือนกัน
แล้วก็สวัสดีคุณเก๋นะครับผมเข้ามา
ครับผมส่วน R34 เขาจะมี
ทักทายกัน
port ลมด้านหน้าเนอะค่อนข้างหน้าตาค่อนข้างหล่ออยู่
ใช่ใช่ใช่ ค่อนข้างหล่อค่อนข้างหล่อ
ครับผมส่วน R524 ก็จะเป็นตู้ปิดไป
ใช
ครั่บผมถือว่าเสียงก็ต่างกัน
ต่างกัน
R34 เขาจะได้ความกว้าง
ใช่ครับ
แต่เสียงเขาค่อนข้างเล็ก ต้องเค้นเขามาขึ้นมาหน่อย
ใช
ส่ว่น 524 ก็เสียงเขาจะแบบ แน่นๆหนาๆหน่อย
ถูกต้อง
ครับผม
โอเค จบจากตัว center เรามาต่อที่
ตัว
รหัสที่มาด้วยตัว M แล้วคราวนี้
M ก็จะเป็น Bookshelf หรือเอามาทำเป็น
Monitor
center เป็น surround ครับผมก็จะมีตั้งแต่
Surround นะครับผม
R51M กับ R41M
ก็ต่างกันที่ขนาดดอก 5 นิ้วกับ 4 นิ้วนะครับผม
ต่างขนาดดอก
ตามด้านนี้เลย
ใช่ครับผม เสียงก็คล้ายๆกันครับผม
ใกล้เคียงนะ
ฮะ
ต่อ
ก็แล้วแต่งบประมาณแล้วก็แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละท่าน
คือจริงๆ ถ้าเกิดห้องไม่ใหญ่มากเราก็ไม่แนะนำให้ใช้ที่เป็นขนาดใหญ่ใช้แค่ขนาดเล็ก
ครับผม แล้วตอนนี้บริษัทเราก็ยังมีเครื่องเล่น Blu-ray ของ Pioneer เหมือนกันนะ
ๆ
รุ่น LX 500
LX 500 ก็มาจับคู่ทั้ง AVR ทั้งตัวเครื่องเล่น
ใช่ไหมมาจับชุดกะได้ ใช่ใช่ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่ถ้าสมมุติเราอยากได้ครบชุดเลยก็จัด Pioneer Blu-ray ไป
ใช่
ครับผมเป็นซีรีส์ 500
โอเคมาวันนี้เรามาเสนอโปรโมชั่นเลยดีกว่าพี่วัด
ครับผม
ต้องบอกว่าแอมตัวนี้ถอดรหัสที่ 7.2 Channel ก็สามารถทำระบบ
7.2 สามารถ
Dolby Atmos ได้ด้วย ใช่ไหม ทำ 5.1.2
5.102 ก็จะเป็น 5 ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวชุดแรกเลย
ใช่ ชุดแรกนะครับผม
ครับผมก็ชุดนี้ประกอบด้วย
ประกอบด้วย
AVR VSX 934 ของ Pioneer นะครับ 1 ตัว
ครับ
แล้วก็ลำโพง R610F R52C R51M แล้วก็ตู้ซับ
R100 SW
R100SW ใช่อย่างละ 1 ครับผมก็คือไอ้ตัวเนี้ยคือเป็นระบบ
อย่างละ 1 ชุดนะครับผม
5.1
ใช่
แต่ถ้าเราอยากจะอัพเป็น 7.2 ก็หาลำโพง Bookshelf มาอีก 2 ตัว
คือซื้อ 51M เพิ่มอีกคู่นึงนะ
หรือถ้าเราอยากทำเป็น Atmos เราก็ไปเอาลำโพงฝั่งฝ้าหรือลำโพง Atmos ที่เป็นรุ่น R41SA มาพ่วงเป็น 5.1.2 ได้
คุณจะเห็นว่าจริงๆราคาเต็มอาจจะอยู่ที่
ครับผม
100,000 เลยนะพี่วัด
ก็ถ้าราคาแยกตัวเนี้ยมันอยู่เท่าไหร่นะ 32,900
32,900 ใช่
ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าๆ
24,900
ครับผมอันนี้ 13,900 14,900 13,900ก็ลองไปบวกกันดูเองก็น่าจะได้ประมาณนี้
13,900 49 นี่ครับบวกมาได้เท่านี้ครับ
10,000 100,500
<laughs>
โปรโมชั่นจับชุดรวมกันเบ็ดเสร็จครบเซตเลย 79,900 บาท
เรียกได้ว่าเป็นชุดที่ซื้อไปที่บ้านปุ๊บ คุณแค่หาสายลำโพงมา
คือสายลำโพงเราก็อยากแถมนะแต่เรา จำกัดไม่ได้จริงๆว่าเราต้องแถมเท่าไหร่เพราะแต่ละห้องพื้นที่เขาใช้ไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครซื้อเซตนี้ไปอ่ะ มาซื้อสายลำโพงเพิ่มก็คือวัดจากขนาด
แต่ของเราก็มีสายลำโพงพร้อมจำหน่ายให้เหมือนกันก็จะมีตั้งแต่
เรามีพร้อมจำหน่ายเป็นแบรนด์อะไรครับผม
แบรนด์โปเอล
โปเอล
ก็จะเป็นแบรนด์อิตาลีเมตรหนึ่งอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาท100หน่อยๆ
แบรนด์อิตาลี โอ้ยก็ไม่แพงนะ
100 ต้นๆ 100 ต้นๆใช่หรือจะเป็นอัพไปเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้พวกฟูโรเทคพวกอะไรพวกนี้ก็ฟูโรเทคก็ประมาณ310
ก็ถือว่าเป็นราคา basic เลย ฟูโรเทค
บาทเมตรหนึ่ง
อ๋อ ก็แล้วแต่เลยนะครับผมว่าขนาดห้องเท่าไหร่เราต้องใช้สายลำโพงกี่เมตร
แล้วแต่ ใช่ครับ ใช่ใช่
ต้องบอกว่า ติดตั้งก็ไม่ยากนะครับผม
ก็ไม่ยากก็ถ้าไม่ได้แขวนอะไรก็ใช้ขาตั้งใช้ขาตั้งก็ง่ายง่ายง่ายดี
วางไว้เป็นจุดๆเอานะครับผม
แต่การยากก็คือการเก็บสายให้มันสวยงามแค่นั้นแหละว่าจะวางยังไงว่าจะเดินยังไงเดินขึ้นฝ้าไหมหรือจะเดินพื้นเดินรางอะไรก็ว่ากันไปทางเราก็มีช่าง
แต่ถ้าเกิดซื้อจากทางเราเราก็จะมีช่างก็คือจะคิดเป็นค่าใช้จ่าย
อ่า มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยครับผมใช่ใช่
ตามระยะทางแล้วก็ค่าใช้จ่ายตาม service อะไรของเขานิดหน่อยนะครับผมตรงนี้
ใช่ครับผมก็ลองปรึกษาโทรมา inbox กันมาอีกทีก็ได้
ใช่ก็อาจจะบอกเอ้ยห้องผม4x4ผมมีงบแค่นี้ผมอยากได้ชุดขนาดไหน
อ่า ครับผม
เราก็ลองดูได้เลยอ่ะโอเคอันนี้เป็นชุด A ต่อไปมาชุด
ครับผม
B
ชุดต่อไปเดี๋ยวผมขอไล่ราคานะ
ผมเรียงไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
ก็ อ๋อเรียงไว้แล้วใช่ไหมครับจะเป็นชุดนี้ เป็น R620F
คันก็จะอัพตัวคู่หน้ามา
อ่า ใช่
นอกนั้นเหมือนเดิมหมดหรือเปล่าพี่วัด
ก็เปลี่ยนเป็น R620F เป็นคู่หน้าเป็น6นิ้ว2ดอก
อัพคู่หน้า ครับผม
ก็จะสังเกตดูราคาก็จะต่างกันอยู่ที่ประมาณ
บิดกันนิดหน่อย
5,000 ถึง 6,000 บาท
6,000บิดกันนิดหน่อย 6,000 บาท
ครับผม
คือเพิ่มเงิน
อ่า
6,000 คุณก็จะได้ตัว
ใช่
ดอกวูฟเฟอร์เพิ่มอีกหนึ่งดอก
เพราะว่าอย่างตัว 620F เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 32,900 ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะ
เราลองมาดู trig กันดีกว่าว่าระหว่างดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกกับดอกสองดอกมันมีความต่างกันเยอะไหมพี่วัดจากการที่ test มา
ครับผม คืออารมณ์ 6นิ้ว2ดอกมันจะได้มากกว่า
มากกว่าใช่ไหมคือเวลาการทำงานของเขาที่ส่งออกมามันจะทำให้การทำงานมันดีขึ้นประสิทธิภาพมันจะดีกว่าตัวหนึ่งดอก
ใช่ครับ อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ก็ต้องบอกว่าดอกเดียวมันก็ยังดีกว่ามอนิเตอร์ธรรมดา
ก็ยังดีกว่ามอนิเตอร์อ่า
ก็คือไล่ระดับขึ้นไปนะเพิ่ม 6,000 บาทคุณจะได้เป็นเซต
ใช่ใช่ใช่
B จะเป็น
เป็น 620F
620F
ที่เหลือก็จะคล้ายๆกันก็จะเป็น R52C R51M
ฮะ
R100SW แล้วก็ AVR ก็เป็นรุ่นเดิม
เหมือนเดิมเป๊ะอ่ะโอเค
VS
ต่อไปมาดูชุดที่3กันดีกว่าครับพี่วัด
934 ชุดที่3เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้เลยดีกว่าจะได้เผื่อเห็นข้างหลังชุดที่3
ชุดที่3จะแตกต่างจากชุดที่2นิดหน่อยนะครับผม
ชุดที่3จะเปลี่ยนตัว center นะ
center จะเปลี่ยนจาก
เป็น R34C เอ้ยจาก 524C เป็น 34C
34C จาก 524 เป็น 34C ความต่างครับผมอยู่ที่
ซึ่ง ราคาเบื้องต้นก่อนเบื้องต้นราคาตัวเนี้ยจะอยู่ที่
เบื้องต้นดูราคา
16,900
ใช่
ซึ่งจะต่างจากตัวนู้นก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่ก็คือจะขึ้นมาเป็น 89,900 บาท
ครับผม
จากถ้าเกิดใช้ 524 ก็จะ 85,900 บาทเท่านั้น
ครับผม
อ่า
แต่เอาจริงๆนะถ้าจากใจผมแนะนำจริงๆผมแนะนำเป็นชุดนี้
ทำไม
เพราะว่าอย่างที่ผมบอก
พี่เพราะว่า
center เรื่องของ center
ครับผม
center ตัวเนี้ยเขาจะได้ความอิ่มกว่า
อิ่มกว่า
แต่ตัวเนี้ยมันจะได้แค่ได้แค่กว้างแต่ดอกเขาไม่ได้ใหญ่มันก็เลยอาจจะเสียงเล็กลงมาหน่อยนึงซึ่ง system ของเราเนี่ยตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะโอเคละ
คืออิ่ม อ่า
แต่ด้วยความสวยงาม ตัวนี้ก็เหมาะถ้าสวยงามนะด้วยความสวยงาม
แต่เสียงก็ไม่ได้ทิ้งกันมาก
เสียงก็ไม่ได้ทิ้งคือไอ้ตัวเนี้ยมันทุกอย่างเราสามารถมาให้ตัวเนี้ยจัดการได้
อ๋อ
ให้ AVR เป็นคนจัดการว่าจะให้เสียงอยู่ในระดับใดอะไรประมาณนี้อาจจะต้องเค้นขึ้นมาหน่อย
คือ ผมมองว่าถ้าเกิดทีวีใครจอใหญ่มากๆใช้ตัวนี้สวยเลย
ใช่ใช่ใช่
นะครับผม
มันสามารถแขวนได้คือไอ้ตัวเนี้ยมันมีชุดแขวนด้านหลัง
มีชุดแขวน
เราไม่จำเป็นต้องมาวางอย่างนี้ก็ได้
อ๋อแต่ตัวนี้ก็คือวางแปะได้อย่างเดียว
สมมติทีวีของเราแขวนอยู่ตัวนี้ก็แขวนข้างล่างอีกทีก็ได้
อ่า อื
คือมันอเนกประสงค์มากกว่า
อเนกประสงค์มากกว่ากับชุด C ก็คือความต่างระหว่าง
ครับผม
center แล้วนะครับรอบนี้
ใช่ครับผม
โอเค
ก็คือ Pioneer เกริ่นก่อนเป็นแบรนด์อเมริกา
อ๋อ Pioneer เป็นแบรนด์อเมริกาใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะผมไปหาข้อมูลอยู่
<laughs>
Klipsch ทางฝั่งอเมริกาเขามา collab กันอยู่ ก็คือเขาเป็น partner กันอยู่
มา featuring
ใช่ทางฝั่งอเมริกาเขาจะใช้ AVR Pioneer กันเยอะ เราก็เลยไปดิวไปติดต่อมาว่า เอ้ย ทางฝั่งไทยเราอยากทำมั่งอ่ะ
จะได้ครบเซตไปเลย
เราก็เลยออกมาเป็นเซต 934 นะครับผม เซตนี้ก็จะเป็น AVR รุ่นเริ่มต้นที่ถอดรหัส 7.2 Channel
ครับผม
เรียกได้ว่าก็ไม่ขี้เหร่นะ
ถือว่าโอเค
เรียกได้ว่าโอเคเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรุ่นต่อไป รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพี่บิ๊กและพี่บิ๊ก
ก็จะพัฒนาตัว front คู่หน้าขึ้นมาจาก 6 นิ้ว
6 นิ้วเป็น 8 นิ้ว
up คือว่า up ขึ้นมาเยอะ
8 นิ้วแล้วก็ส่วนใหญ่หลักๆก็จะคล้ายๆเดิมก็จะเป็น center กับ bookshelf
ต้องบอกว่า เหมาะกับห้องขนาดห้องเปิดแบบห้องรับแขก
ห้องใหญ่ๆ
ห้องใหญ่ๆเลย จะไม่ได้ fix ขนาดแบบเอ้ยคุณต้องห้องเล็กๆอะไรแบบนี้
ใช่
อันนี้ก็คือวางไว้แบบห้องใหญ่ห้องเปิดโล่งได้เลยนะพี่วัดนะ
ครับผม
ตรงนี้ เริ่มต้นที่ 52C
524 51M R100 SW เหมือนเดิมอันนี้จะเปลี่ยนเป็น R120
เอาแล้วเป็น R120 ต้องบอกว่าเจ้าตัวชุดใหญ่เนี่ย
เป็น sub 12 นิ้ว
เราจะเป็น sub 12 นิ้วเลย
ครับผม
ไม่ธรรมดา ย่านเสียงลึกนี่ทำได้ดีกว่านะครับผม
ถือว่า คือตัวลำโพงของ Klipsch เนี่ยมันค่อนข้างที่จะขับค่อนข้างง่าย คือไอตัวไอเนี่ยก็สามารถขับ 8 นิ้วได้ตัว AVR
ต้องบอกว่าคือ AVR 934 ตัวเนี้ยขับได้ทั้งเซตเลย
ใช่ สามารถขับ 8 นิ้วได้
แล้วยังไม่พอคือคุณทำเป็นระบบ 7 เขาก็ยังขับได้อยู่
ใช่ ถือว่ากำลังเขาค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผล
คือถ้าเกิดใครอยากเติมเป็นระบบ 7 อ่ะ ผมแนะนำเลยซื้อ 51M เพิ่มอีกคู่หนึ่งจบ
ครับ ครับผม
จบเลยนะ
ก็ถือว่าโอเค
ใช้ในของเขาได้เต็มประสิทธิภาพ
ใช่ใช่
อ่ะมาแนะนำจากราคา 95,900 ตัวนี้ 5.1 System 820 51M 52C R120 SW นะครับผม
ครับ จาก 121,500 บาท
เหลือเพียง
95,900
มันยังไม่ถึงแสนอยู่ดี โอ้วันนี้เราแนะ
แต่เติมสายไปก็น่าจะพอๆหน่อยๆ <laughs> คือถ้าใครยังไม่สะดวกที่จะใช้พวกเครื่องเล่น
โอ้อาจจะมีทอนนิดหน่อย
Blu-ray หรืออะไรพวกเนี้ยก็ใช้เป็น Netflix ผ่านกับทีวีของเราไปก่อนก็ได้ เพราะว่ามันก็สามารถใช้
Netflix
ARC เชื่อมเข้ามาได้เหมือนเดิม
ถ้าเกิดเราไม่ คือตอนนี้เรายังไม่สะดวก Blu-ray นะ เป็น Netflix แล้วตอนนี้เราเปิดผ่านอะไรพี่วัดลองมาดูกันหน่อย
ใช่ ตอนนี้เราเปิดผ่านในตัวเครื่องเล่นของ Android Box นะครับ
Android Box ก็คือเป็นอีกทาง
ของ Zidoo
เลือกหนึ่ง
เป็นทางเรื่องหนึ่ง
นอกจาก Blu-ray นอกจาก Netflix นะครับผม
ใช่ คืออย่างไอตัว Android เนี่ยมันสะดวกในการเติมหนัง
เติมหนัง
หนังเขาจะผ่านแต่มันก็ติดลิขสิทธิ์นิดหน่อย
โอเค ก็อาจจะไม่
ก็ผ่านไป
ลองผ่านไปนะครับตรงนี้
<laughs> แต่ไอตัวนี้มันสามารถเล่น Netflix เล่นอะไรได้หมดเลย คือตัวมันอะถอดรหัสได้ดีกว่าทีวีอยู่แล้ว
เน็ต อ๋อ ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้ถอดรหัสได้ดีกว่าทีวี ก็คือถ้าเกิดมาใช้ใน
ใช่ครับผม Netflix
การดูหนังผ่านทาง home theater ก็จะมีความแบบ
ความพลังของเขาพลังเขาจะเต็มเปี่ยม
มี performance มากขึ้นว่างั้น
ไม่รู้ผมเรียกพลัง
โอเคมาที่ชุดสุดท้าย
ครับผม ชุดสุดท้ายก็เปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนเป็นตัว center เหมือนเดิม
อย่างที่เราอธิบายเมื่อกี้ความต่างของ center แต่ถ้าเกิดให้แนะนำเราแนะนำ 52C ดีกว่า
ครับผม
ด้วยเสียงที่อิ่มกว่า
ใช่ใช่ใช่
ตัวดอกที่อวบกว่าพลังที่ส่งออกมา
ก็จากไอเนี้ยราคาเต็มอยู่ที่ 124,500 บาท
เหลือเพียง
ก็เหลือเพียง 99,900
ต้องบอกว่าวันนี้โปรโมชั่นที่เราแนะนำนี่ต่ำกว่าแสน
ต่ำกว่าแสนทุกตัวนะ
ทุกตัว
ใช่ใช่
โอ้โห
ไม่ว่าจะตัวเริ่มต้นก็ นิดหน่อย
เพียงแค่คุณ มีงบบอกว่าเอ้ยผมงบ100,000ผมอยากได้แบบไหนคือตอนนี้มีให้คุณเลือกแล้ว
มี ใช่ใช่ใช่
นะครับผม
แล้วสงกรานต์ก็จะหยุดยาวอยู่แล้วก็อาจจะมีเวลาอยู่บ้านนานหน่อยเพราะว่าสถานการณ์โควิดก็ยังไม่ได้ดีขึ้นอะไรเยอะแยะ
คือตอนนี้ผมว่าอยู่บ้านดูหนังสบายใจสุด
ครับผม
นะครับผมกับชุดที่เรามาจับรอบนี้โปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่วันนี้
ถึง
จนถึง 30 เมษายน
30 เมษายน
กันเลยทีเดียวนะครับผมกับโปรโมชั่นชุด
อืม
Reference บวก AVR
ครับผม
แต่ถ้าเกิดใครแบบว่าเอ้ยผมอยากจับแบบที่ไม่เหมือนในเซตอะคือ
อ่า
ข้างหน้าผมอยากได้เป็นแบบตัวลำโพงตัวนี้แต่ข้างหลังผมขอแค่ C1M ก็พอมันก็สามารถทำได้อยู่นะ
ก็ทำได้ทำได้ก็ inbox มาอีกทีแล้วกันเดี๋ยวผมจะให้เคาะราคาให้อีกทีหนึ่ง
ใช่ ขอราคาให้แล้วถ้าเกิดใครบอกว่าเอ้ย
ครับผม
ผมอยากใช้ตัวนี้เป็นแบบแขวนนะผมอยากใช้เป็นตัว C1SA เราก็สามารถทำให้ได้อยู่
ก็สามารถทำให้ได้
นะครับผม
คือไอ้ชุดเนี่ยเราก็จัดเป็นเบื้องต้นให
เป็นเบื้อ้งต้น
ประกอบการตัดสินใจ
ใช่แต่ถ้าเกิดเรามาจัดชุดแยกเองก็อาจราคาอาจจะไม่ได้พิเศษขนาดนี้
อยาก อาจจะ adapt นิดหน่อยก็เดี๋ยวลองคุยกันอีกทีหนึ่ง
อาจจะ adapt นิดหน่อยใช่แต่ก็คือเราสามารถจัดสรรได้แบบที่
ใช่ครับผม ใช่ใช่
ท่านต้องการเลยแบบว่าเอ้ยบ้านผมอยากได้จัดแบบนี้ชุดแบบนี้เราคือ
เออ
เราจัดพร้อมให้ได้หมด
ใช่จัดไปครับผม
นะครับผม จัดไปกับชุด Reference Klipsch
Reference Klipsch
เจอ
Partner กับ Pioneer
Pioneer รุ่น 934 นะครับ
ใช่ แต่อย่างที่บอกก็ใครสนใจเครื่องเล่น Blu-ray ทางเราก็มีจำหน่ายเหมือนกัน
มีจำหน่ายนี่โฆษณาเลยนะผม
อ่าใช่แล้ว
โอเคเดี๋ยวเรามา test หนังให้ดูหน่อยดีกว่าวันนี้ system นี้เราต่อจากกับอะไรบ้างครับพี่วัด
วันนี้เราต่อเป็นตัว 610F แล้วก็ 52C ส่วนข้างหลังเราต่อเป็น
ตัวนี้ 52C
C1M เนอะเพราะว่าเราจะให้ดูความต่างระหว่าง
C1M
Bookshelf กับตัว Tower เราจะไม่ได้ต่อ 51M ให้
แล้วเดี๋ยวเราเป็น sub 10 นิ้ว
แล้วก็ sub 10 นิ้ว
โอเคนะครับผม
ครับผม เดี๋ยวเราลอง
ได้เดี๋ยวเราลองมา test ให้ดูกันหน่อยเลยดีกว่า
ได้เลยเดี๋ยวผมขอหาอีกรอบหนึ่งแล้วกันขอเป็นจอห์นวิกแล้วกันนะเรื่องที่เราคุ้นเคย
ได้เราลองมา test กันอีกรอบนึงนะครับผมว่าจะเป็นยังไง
ครับ
ขอเวลาหาหนังสักครู่หนึ่งนะครับผม
เมื่อกี้เราก็ดูจบกันไปหลายรอบแล้ว <laughs>
ถือเป็นหนังยอดนิยมสนุก
สนุกให้เสียงที่โอเคเลยเป็นหนัง test อีกหนึ่งตัวอย่าง เดี๋ยวผมขอหาฉาก มันๆหน่อยนะครับ โอเค เปลี่ยนเป็น แท็กแล้วกัน โอเคพอหอมปากหอมคอกันก่อน ก็เสียง ถือว่าเสียงปืนเสียงพูดเสียงอะไรทุกอย่างค่อนข้างที่จะชัด
โอเคเลยนะ
ใช่ค่อนข้างชัดแล้วก็
ต้องบอกว่าถ้าเกิดใคร
ค่อนข้างมัน
อยากที่จะมาทดสอบของจริง
แนะนำมาที่ Sound Republic ของเราค่อนข้างที่ครบกว่า
ใช่ ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ Sound Republic หรือว่าร้าน
ใช่
ถ้าเกิดร้านไหนก็อาจจะต้องโทรเช็คก่อนว่า
ร้านตัวแทนใกล้ๆดิวกันก่อน
เอ้ย คุณมีชุดนี้ให้ผมลองหรือเปล่า ถ้าเกิดต่างจังหวัดก็จะมีพวกเชียงใหม่ พวกอะไร พวกขอนแก่น
ครับผม
แล้วก็พวกจังหวัดต่างๆอ่ะ น่าจะมีอย่างนครศรีรู้สึกก็จะมี
แมนนครพันธ์
แม่นครพันธ์ขอนแก่นก็จะมีขอนแก่นไฮไฟ
ครับผมขอนแก่นขอนแก่นไฟ
เชียงใหม่ก็จะมีเชียงใหม่
อีสานก็จะมีโคราชเป็นของไก่มิวสิก
มีโคราชเป็นของคุณไก่มิวสิกนะครับผม
ครับผม
คือโทรเช็คก่อนนนทบุรีก็จะมี W61 What That Sound นะครับผม
W แล้ว ก็หลายเจ้าลองเช็คตัวแทนจำหน่ายในเว็บไซต์หรือ
หลายเจ้าหลายเจ้าลองเช็คก่อน
สอบถามมาว่าเราอยู่พื้นที่ไหนใกล้เดี๋ยวเราจะบอกพื้นที่ใกล้เคียงให้
ทางชลบุรีก็มีเหมือนกันใช่ไหมฝั่งตะวันออก
ก็มี ใช่ชลบุรีก็มีใช่ครับผม
นะครับผม ลองดูนะครับผมถ้าเกิดใคร อยู่ต่างจังหวัดอยาก test ที่ไหนก็สอบถามทางเราเข้ามาได้เลย
ติดต่อมาก่อน เราจะให้คำแนะนำว่าท่านสะดวกใกล้ร้านไหนก็จะให้แวะไปร้านนั้น
ใช่ แต่ก็คือจะมีเราก็จะมี test แต่อาจจะไม่ครบไลน์ก็คืออาจจะมาฟังแนวเสียงได้ก่อนนะครับผมว่า
อาจจะไม่ครบราย ใช่ครับผม
เฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะ
เพราะตัวแทนจำหน่ายเราก็ค่อนข้างเยอะระยองชลบุรีโคราช
ต้องเรียกได้ว่ามีครบทุกภาคดีกว่าพี่วัดใช่ไหมมีครบทุกภาค
เชียงใหม่ ครับผม ใช่ใช่
แต่อาจจะไม่ครบทุกจังหวัด
อาจจะไม่ครบจังหวัดต้องขออภัยเบื้องต้นก่อน
ใช่ ถ้าเกิดใครอยากลองก็เข้ามาได้เลยหรือว่าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเราได้
ครับผม
inbox เข้ามาพูดคุยเข้ามาปรึกษากันได้นะครับผมเรามีแอดมินคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับตัวสินค้าอยู่
อ่า ครับผม ใช่ ครับผม
นะครับผมแต่ก็อาจจะไม่ครอบคลุม 24 ชั่วโมง
อ่า ใช่ใช่
แต่ก็คือเราก็จะดูแลให้มากที่สุดนะครับ
จะตอบให้ไวที่สุด
สำหรับวันนี้
เที่ยงคืนตีหนึ่งเราก็ตอบ
ใช่
เพราะเราไม่นอน <laughs> ครับผม
โอเค
ได้เลย
อ๋อพิษณุโลกก็มีครับผมมีคุณ
อ๋อพิษณุโลกคุณเฉลิมศักดิ์ไหม
ไม่ใช่มีคุณวรวัฒนามาบอกว่าพิษณุโลกก็มี
อ๋อพิษณุโลกก็มีร้านไทยมาร์ทร้านไทยมาร์ท
ร้านไทยมาร์ท นะครับผมลืม
คือ
ว่าขอโทษลืม
ถ้าเราบอกทุกจังหวัดอาจจะใช้เวลานานหน่อย
ใช่คืออันนี้ <laughs> ผม
คือถ้าอยู่จังหวัดไหนก็สอบถามมาว่า
สอบถามเข้ามา
ท่านอยู่จังหวัดไหนแล้วเราก็จะบอกพื้นที่ให้ว่าอยู่ตรงไหน
โอ้โหนี่ ต้องขอบคุณมากมีบอกด้วยพิษณุโลก
ครับผม
<laughs> มีมาตามโอเค
ครับ
ได้สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนอย่าลืมนะครับกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้
อ่า
ถึงแค่ 30 เมษายนเท่านั้น
ครับ
5 ชุด 5 สไตล์ 5 แบบ 5 ราคา
อ่า
เริ่มตั้งแต่ราคาถูกที่สุด
ส่ง มาฉายซ้ำอีกทีนึงก่อน
79,900
มาใกล้ๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
นะครับผม
เห็นไหมครับ
เริ่มจาก 75,900 เริ่มที่ 610 แล้วก็
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้
85,900 ก็ขึ้นมาเป็น
ชึบสลับ
620 นะครับผม
สลับนะครับผม
แล้วก็ขึ้นมาที่เป็น 89,900
เห็นไหมครับเห็นไหมครับค้างไว้ก่อนนะฮะโอเคครับ 89,900 นะฮะ
โอเค
ครับผม
แล้วก็จะมาเป็น 95,900 จะเป็น 820 ขึ้นมาแล้ว
95,900 นะครับผมนี่ครับผม
กับชุดสุดท้ายนะครับผม 99,900
ชุดสุดท้าย 99,900 บาท
โอเคต่ำกว่าแสนทุกชุดถ้าเกิดใครอยากได้แบบเอ้ยหยุดยาวไม่ไหวแล้วต้องดูหนังต้องจัดให้ได้สักเซตนึงอ่ะ
คือเอาไว้เหมือนไปประดับบารมีบ้านเรา
จัดมาเลย ประดับไม่พอเราถือว่าเป็นความสุขทางใจด้วย
มันค่อนข้างที่ จะสวยงามเนาะเวลาสมมติพอถอดหน้ากากมานี่ความหล่อของเขามาเปล่งประกายเลย
สวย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  จะเห็นว่าเวลาเราไลฟ์เราไม่เคยปิดหน้ากาก
ใช่เพราะว่ามันหล่อมาก
เพราะเราอยากให้โชว์ดอก
คือดอกจะเป็นเอกลักษณ์ไม่มีใครทำเหมือนแล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วย
นะครับผม ใช่ แล้วก็ ถูกต้องนะครับผม
ครับผม
ก็จัดกันไปกันเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ชุด Home Theater Reference Series
ครับผม
มากับ Pioneer 934 รอบหน้าเป็นตัวอะไร เรามารอดูกัน
หรือจะ request มาอีกรอบก็ได้นะเพราะเราชอบทำตามกระแสอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่พอรอบนี้มีคนถามเข้ามาเอ้ยทำไมไม่มีเซ็ต home เราก็เลยไปขอโปรโมชั่นเขามาจัดให้กับทุกท่านนะครับผม
ก็เลยไป จัดมาให้ ครับผม
รับรองรอบนี้เช็คของกันเข้ามาอยากฟังสินค้า test มาก็โทรมาสอบถามบริษัทเราก่อนว่าอยู่ใกล้ที่ไหนเราส่งไปที่นั่น
ครับผม
พร้อมให้คำแนะนำกันอย่างครบถ้วนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนวันนี้เราก็มาอยู่ประมาณ เกือบ30นาที
โอ้30 นาทีแล้วเหรอ
อ๋อ20กว่าครับผมเกือบเฉยๆ
อ๋อ 20 กว่าก็ถือว่านานพอสมควรนะ
โอเคก็ถือว่าโอเคนะครับผมไว้มาเจอกันใหม่รอบหน้าวันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีกันก่อนสวัสดีครับ
ลากันไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวลองเปิดหนังดูอีกรอบนึงนะ เปิดไหมเปิดไหม กอก่อนกอก่อน ศัพท์ใหม่เขาเรียกว่าต้องกอ เอายิงเข้าหัวทุกนัดอะผมบอกเลย โอ้ย โอเค
I say this, John.
โอเคครับผม
This sure as fuck broke the mold with you.